สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้สงกรานต์อยู่บ้านว่างๆ ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็พามาดูรถ M slaz ของผมอีกแล้ว ผมจะพามาดู ร่องรอยแล้วก็ตำหนิต่างๆของรถผมกันดีกว่าเนาะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ ขี่ไปไหน ส่วนมากก็จะจอดอยู่บ้านนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตำหนิต่างๆเนาะ จุดแรกเลยตำหนิของรถผมก็จะเป็น รังผึ้งหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อกาดหม้อน้ำมาใส่ เวลาขี่ไปก้อนหินมันกระเด็นใส่ มันก็จะโดนรังผึ้งหม้อน้ำนะครับ ล้ม นะครับ มันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวซื้อกาดมาปิดใส่มันก็จะ สวยละ ตำหนิจุดที่2ก็จะเป็นสีล้อนะครับ ช่วงที่ เปลี่ยนผ้าเบรกกับน้ำมันเบรก ผมทำ น้ำมันเบรกมัน หยดใส่ล้อไง เวลาล้างมันก็จะเช็ดขัดไม่ออกนะ มันจะกัดสีล้อเราเนี่ย มันก็จะเป็นด่างๆอย่างเงี้ยครับ ทำยังไงก็ทำไม่ออกอะ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับ แต่ล้อหลังไม่ได้โดนน้ำมันเบรกนะครับ จะเป็นโดนน้ำมันขี้โลมากกว่า เพราะว่าผมจะเอาน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วอ่ะ มันจะเป็นสีดำแล้วมาหยอดโซ่ เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ล้อดูสกปรกอ่ะ เวลาขี่อ่ะ ขนาดใส่ที่บังโซ่เดิมๆนะ มันก็ยัง กันไม่ค่อยได้นะครับ มีวิธีเดียวคือต้องเปลี่ยนสีล้อใหม่ ตำหนิต่อไปก็คือตรงนี้เลยครับ ชุดสีด้านข้าง ล็อกตรงด้านในมัน หักไปแล้ว นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้แหละ ผมก็ใช้มานานแล้วนะ ก็อาศัยยึดน็อตตัวใหญ่ตรงนี้เอา แต่โดยรวมมันก็จะง้างๆนิดหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ก็ใช้งานได้ เปลี่ยนใหม่ก็ แพงอยู่ ต่อไปก็จะเป็นตำหนิช่วง สีแฮนด์น่ะ ผมเคยทำสีไปแล้วรอบนึง แต่ว่า มันก็เริ่มแล้วอะ ตรงนี้เนี่ยจะโดนน้ำมันเบรกนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตรงช่วงตุ๊กตาแฮนด์ก็ ไม่เคยได้ทำสี อันนี้น่าจะเดิมๆของมัน แต่ว่าแฮนด์อันนี้ผมถอดมาทำสีแล้วครั้งหนึ่งนะ มันก็ได้หลายเดือนแหละ มันก็จะลอกล่อนแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังมีสีอยู่เดี๋ยวสามารถ พ่นใหม่ได้ แล้วก็ก้านคลัตช์ ตรงเนี้ยผมเคยพ่นสีแล้ว มันไม่อยู่เนาะ มันลอกออกมาเป็นแผ่นเลยนะ เดี๋ยวก็จะซื้อปลอกยางมาหุ้มใส่ นอกนั้นก็ ตำหนิก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ใช้งานรถหนักเนาะ ช่วงนี้ก็ จอดอยู่บ้านนิ่งๆว่างๆเลย ไม่ได้ขี่ไปไหนไกลมาก นี่แล้วก็จะมีตรงช่วงสติกเกอร์นี้ ก็เริ่มจะลอกล่อนแล้วมันเหมือนกับกาวมันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ แต่ส่วนตรงช่วงสติกเกอร์ถังก็ ดูแน่นหนาดีนะ ขนาดผมล้างรถแล้วเอาปั๊มฉีดอะ ก็ยังไม่หลุดเลยอะ ส่วนกันดีดผมจะบอกว่ามันคือทนมากนะ แต่มันก็กันไม่ได้ 100% นะ เวลาฝนตกหรือว่าเราขี่ลุยขี้โคลนอย่างเงี้ย มันก็จะ ดีดขึ้นมาช่วงเนี้ยเต็มเลยอะ แต่มันก็กันได้ดีกว่าเปิดล้นๆเนาะ วันนี้ผมลองทดสอบใช้กล้องแท็บเล็ตถ่ายนะ โดยรวม ก็จะประมาณนี้นะครับ